อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผลงานของคุณเนี่ยผมยังออกแบบไม่เสร็จ ที่คุณเห็นเนี่ยเป็นของคุณปุณิกาไม่ใช่ของคุณนะครับ
แล้วถ้าฉันอยากได้ชิ้นนั้นล่ะคะ
คงไม่ได้ครับ นอกจากว่าคุณนิกาเขาจะไม่เอา
แล้วคุณคิดว่าคุณปุณิกาจะว่ายังไง
เรื่องนี้เนี่ยผมไม่ทราบจริงๆนะครับอยู่ที่เธอตัดสินใจเองเลย
ทำไมงานชิ้นนั้นต้องเป็นของผู้หญิงคนอื่น
ผู้หญิงอื่น
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันรอได้ แต่ต้องมาจากฝีมือของคุณนะคะ คนอื่น ฉันไม่รับ
ครับ ผมรับปากคุณแล้ว
ฉันไม่ชอบคนผิดสัจจะ
ผิดสัจจะ ผมไม่เคยผิดสัจจะคุณนะครับ ที่เราก็เพิ่งจะรู้จักกันเอง
ทำไมจะไม่เคย เจ้าพี่ผิดสัจจะกับข้า ข้าถึงต้องทนทุกข์ทรมานมานานนับพันปี ฉันก็แค่บอกนะคะว่าฉันเป็นคนยังไง ถ้าเกิดว่าทำให้คุณผู้ชมไม่สบายใจ ฉันขอโทษนะคะ
งั้นผมก็ต้องขอโทษคุณทาวดีด้วยนะครับ คือต้องพูดตรงๆเลยว่า ผมยังไม่มีแรงบันดาลใจในการออกแบบเลยครับ
ทำไมต้องมีแรงบันดาลใจด้วยล่ะคะ ก็แค่เจ้าพี่ ล้อเล่นนะคะ แค่คุณออกแบบไปตามความจริง ความจริงเป็นยังไง คุณก็ออกแบบไปตามนั้น
ความจริง คุณครับ พญานาคเนี่ยไม่ใช่ความจริงหรอกนะครับ เป็นเพียงแค่จินตนาการของศิลปินที่เขาออกแบบตามเรื่องเล่าในตำนานแค่นั้นเอง
คุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอคะ อย่าลืมนะคะ ว่าชื่อของคุณก็มีความหมายถึงพญานาค พญาภุชงค์นาคราช เป็นพญานาคชั้นผู้ใหญ่มีบารมีมาก ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณจะใช้ชื่อนี้ทำไมล่ะคะ
มันก็แค่ชื่อนะครับ วันนี้ใช้ชื่อนี้ พรุ่งนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้
ก็เหมือนปากกับใจของคนใช่ไหมคะ วันนี้พูดอีกอย่างวันหน้าพูดอีกอย่าง คนเห็นแก่ตัวก็มาคิดกันแบบนี้นะคะ ไม่สนใจหรอกว่าคนฟังเขาจะคิดยังไง
คุณครับ คุณ หงุดหงิดอะไรมาหรือเปล่าครับเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนดีกว่านะครับ ไม่รบกวนแล้ว
สักวัน ข้าจะทำให้เจ้าพี่จำเรื่องราวของข้าทุกอย่างให้ได้
อย่าลืมเธอยังไงแต่ใจฉันก็ไม่มี ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ